เศษสองร้อยสามส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ท้าลิขิตพลิกโชคชะตาเล่มเก้าแรงเอบวกเฉินฉางเซิงที่เป็นเจ้าสำนักศึกษาศาสนาหลวงได้เดินทางไปยังคุกโจวเพื่อรับตัวเจ๋อชิ่วกลับมาต้องเผชิญกับการขัดขวางจากโจวทง อีกทั้งการผลักดันของใต้เท้าสังฆราชที่อยากให้เขาเป็นใต้เท้าสังฆราชคนต่อไป จึงทำให้สำนักศึกษาหลวงทั้งหลายไม่ยินยอมบวกกับตระกูลเทียนไห่ที่ไม่สนับสนุนให้เชื้อพระวงศ์ราชวงศ์เก่าสืบทอดอำนาจต่อจากจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์จึงร่วมมือกันหาทางเล่นงานเขา เล่มนี้ยังเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องจะค่อยๆดำเนินไปอย่างไม่มีจุดพีคอะไรนักแต่ผู้เขียนก็สามารถถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้อย่างละเมียดละไมเป็นขั้นเป็นตอนมีทั้งเหตุและผลที่สอดรับกันอย่างลงตัว ทั้งยังมีวิธีแก้ปัญหาและจุดหักมุมที่คาดไม่ถึงตามสไตล์ของผู้เขียนจึงทำให้เนื้อเรื่องมีความสนุกสนใจและน่าติดตามทั้งยังมีการทิ้งปมถึงเรื่องราวความรักของพระเอกนางเอกให้ยิ่งชวนติดตาม จนอยากจะอ่านเล่มต่อไปเร็วๆครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป หลังจากที่เฉินฉางเซิงพระเอกขั้นทะลวงอเวจีขั้นปลายสามารถต่อสู้เอาชนะยังโจจือเหิงขั้นรวบรวมดาวได้จึงทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจที่ยอดฝีมือในระดับขั้นทะลวงอเวจีขั้นสามสามารถเอาชนะขั้นรวบรวมดาว ขั้นสี่ได้ต่อมาพวกเฉินฉางเซิงถังซันสือลิ่วเพื่อนพระเอกขั้นทะลวงอเวจีขั้นกลางจึงขึ้นรถม้าที่เสวียนหยวนพั่วมนุษย์มารชนเผ่าหมีสิบสำนักศึกษาศาสนาหลวง ขับตรงไปยังกองชำระความของโจทงที่เป็นเหมือนคุกลงทันผู้คนเพื่อช่วยยังเจ๋อชิ่วมนุษย์มารชนเผ่าหมาป่าที่ถูกจับตัวโดยข้อหาสมคบคิดชนเผ่าปีศาจเฉินฉางเซิงได้เข้าพบโจทงเพื่อขอให้ปล่อยเจ๋อชิ่ว แต่โจทงกลับไม่คิดจะปล่อยคนทั้งยังใช้วิชาภูษาสีชาติเพื่อกดดันพวกเฉินฉางเซิงทั้งสามให้กลับไปแต่เฉินฉางเซิงและพวกทั้งสามกับชักกระบี่สู้ทำเอาทั้งสองฝ่ายต้องเผชิญหน้ากัน แต่ที่ด้านนอกเหล่าองครักษ์แห่งศาสนาหลวงกลับมุ่งตรงมาล้อมยังกองชำระความตามความประสงค์ของเหมยหลี่ซาเจ้าสำนักปกครองที่เสียชีวิตทิ้งไว้ตลอดจนองค์ชายเฉินหลิวและใครหลายต่อหลายคนที่เฝ้ามองดูอยู่ด้านนอก เฉินฉางเซิงจึงใช้ชีวิตของตนเองต่อรองกับชีวิตของโจทงว่าเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองหลวงจะยอมให้เขาตายหรือโจทงตายจนสุดท้ายโจทงต้องยอมปล่อยเจ๋อชิ่วออกมาซึ่งแท้จริงโจทงก็ต้องการปล่อยเจ๋อชิ่วอยู่แล้ว เพียงแต่ที่บีบคั้นเฉินฉางเซิงเพราะต้องการดูเฉินฉางเซิงให้แน่ใจว่าเป็นคนเช่นไร ด้านนักบวชชินคนสนิทของเหมยหลี่ซาได้มาบอกกับโจวทงถึงคำพูดสุดท้ายของเหมยหลี่ซาว่าเขาสู้คนแซ่ซางไม่ได้ อาจารย์พระเอกนักพรตจี้เจ้าสำนักศึกษาศาสนาหลวงคนก่อนกับต่อไปจะบันทึกประวัติของใต้เท้าสังฆราชคนต่อไปเช่นไรทำให้โจวทงสงสัยถึงประวัติของเฉินฉางเซิงด้านเฉินฉางเซิงและพวกที่อยู่ในรกม้ากับพบว่า บนร่างของเจ๋อชิ่วมีบาดแผลมากมายจึงคิดกลับไปเอาเรื่องโจวทงแต่เจ๋อชิ่วที่ทราบว่าทุกคนไม่สามารถต่อสู้อีกฝ่ายได้จึงให้ทุกคนหยุดไว้ให้รอคอยถึงเวลาที่มีฝีมือสามารถจัดการอีกฝ่ายได้ค่อยแก้แค้น ถ้าหากอยากช่วยเหลือตนจริงให้จ่ายเงินมากหน่อยเฉินฉางเซิงที่ไม่มีเงินจึงคิดมอบกระบี่ที่ได้จากสักกระบี่แทนในสำนักศึกษาศาสนาหลวงเฉินฉางเซิงได้นำกระบี่มากมายออกมาจากฝักกระบี่เพื่อให้เจ๋อชิ่วเลือก แต่เสวียนหยวนพั่วที่ไม่รอช้ากลับรีบเลือกยังกระบี่ภูผามหาสมุทรที่มีน้ำหนักมากมายมหาศาลไว้เป็นอาวุธประจำตัวแต่ถังซานสือลิ่วได้พูดกับเสวียนหยวนพั่วว่า ด้วยฝีมือของเสวียนหยวนพั่วคงไม่สามารถรักษากระบี่วิเศษได้เสวียนหยวนพั่วจึงเอากระบี่ไปซ่อนในกองฟืนทำให้ถังซานสือลิ่วเกิดความคิดประหลาดอยากเอากระบี่ไปซ่อนตามที่ต่างๆของสำนักจนทั้งหมดถกเถียงกัน เจ๋อชิ่วที่นอนรักษาอาการบาดเจ็บจึงรีบเลือกกระบี่ของชนเผ่าปีศาจกระบี่ธงบัญชาการทัพปีศาจไปโดยไม่สนใจอะไรทันทีม่อวี่นางข้าหลวงที่มีอำนาจรองเพียงจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ ที่มักแอบเข้ามานอนบนเตียงของเฉินฉางเซิงพอเขาทราบว่าเธอมักแอบมานอนบ่อยๆจึงบอกให้อาบน้ำให้สะอาดทำเอาโมวี่ไม่พอใจเรียกเอากระบี่สตรีแดนเยี่ยแทนคำขอโทษแต่พอเฉินฉางเซิงถามเหตุผล มอวี่กับสะบัดหน้าจากไปด้วยความโกรธทันทีด้านสวีโยหรงนางเอกคู่มั่นพระเอกสายเลือดหงมาจุติที่ต้องเดินทางกลับเมืองจิงตู เพื่อประลองกับเฉินฉางเซิงกับเข้าพบธิดาเทพที่เป็นอาจารย์ที่ดูแลอาการบาดเจ็บของสุหลีอาจารย์อาคนเล็กของเขากระบี่หลีซานสุหลีจึงฝากร่มกระดาษทองให้นำไปคืนเฉินฉางเซิงทำเอาสุวีโยหรงสงสัยเพราะจำได้ว่า นี่คือร่มของสวีเซิงชายหนุ่มที่เธอพบในสวนโจและหลงรักจึงเกิดความสงสัยลัวๆองค์หญิงเผ่ามารศิษย์พระเอกได้มาพบเฉินฉางเซิงพร้อมทั้งบอกถึงผลการสืบหาหญิงสาวชนเผ่าพูดพราย เฉินชูเจี้ยนที่เฉินฉางเซิงพบในสวนโจและหลงรักว่าในรายชื่อผู้ที่รอดตายจากสวนโจไม่มีนางจึงทำเอาเฉินฉางเซิงที่เศร้าตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะถอนมั่นกับสวีโยหลงตามที่เคยบอกกับเฉินชูเจี้ยน แต่หลัวหลัวที่เห็นถึงความรักของเฉินฉางเซิงที่มีต่อเฉินชูเจี้ยนถึงกับต้องโศกเศร้าไปอีกคนเพราะเธอก็หลงรักเฉินฉางเซิงเช่นกัน ทางด้านสำนักศึกษาหลวงผู้ที่ไม่ยอมรับการตัดสินใจของใต้เท้าสังฆราชที่จะให้เฉินฉางเซิงเป็นใต้เท้าสังฆราชคนต่อไปจึงร่วมมือกับตระกูลเทียนไห่ตระกูลจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ ส่งคนมาประลองกับสำนักศึกษาศาสนาหลวงทุกวันถังซานสือลิ่วจึงรับหน้าที่ออกไปประลองชนะอีกฝ่ายติดต่อกันหลายสิบครั้งจนสาวๆในเมืองหลวงพากันส่งเสียงให้กำลังใจ ในบางครั้งก็ให้เสวียนหยวนพั่วที่ฝึกวิชาอัศนีสวรรค์ทำให้มีพละกำลังเพิ่มขึ้นและเรียกใช้สายฟ้าได้ออกไปสู้แทนจนได้รับชัยชนะและมีชื่อเสียงอีกคนแต่พอถึงมู่เหล่าป่านที่เป็นยอดฝีมือขั้นรวบรวมดาว ถังซานสือลิ่วที่ไม่สามารถต่อสู้ได้จึงใช้เงินซื้ออีกฝ่ายให้ยอมยุติแต่มู่เหล่าป่านกลับไม่ยอมรับถังซานสือลิ่วจึงได้แต่ให้เฉินฉางเซิงออกไปประลองแทน เฉินฉางเซิงที่ออกไปต่อสู้สามารถทำลายอาณาเขตดาวของมู่เหล่าป่านแทงกระบี่สั้นเข้าไปยังหน้าอกของอีกฝ่ายได้แต่มู่เหล่าป่านที่สวมเกราะวิเศษลิ่วอี้จึงต้านไว้ได้เฉินฉางเซิงจึงแทงกระบี่ออกไปอีกครั้ง แล้วจึงใช้เพลงกระบี่เผาผลาญที่สุหลีสอนระเบิดพลังใส่จนเอาชนะอีกฝ่ายได้ทำให้เหล่าบ่อนพนันจึงเปลี่ยนเป็นว่าวันนี้ใครจะออกมาประลองเฉินฉางเซิงจะใช้กระบี่ที่สี่เมื่อไหร่ซึ่งถังซานสือเลี่ยวที่เป็นหนึ่ง ในเจ้าของบ่อนพนันถึงกับแอบมาบอกให้เฉินฉางเซิงไว้หน้าคู่ต่อสู้บ้างโดยให้ใช้ถึงเพลงกระบี่ที่สี่แล้วค่อยเอาชนะอีกฝ่ายเฉินฉางเซิงจึงถามถึงส่วนแบ่งของตนเพราะต้องจ่ายเงินให้เจ๋อชิ่วพอเฉินฉางเซิงทราบว่า ได้สี่ส่วนจึงตกลงในการประลองกันอย่างลับๆของสำนักศึกษาหลวงเรื่องผู้สืบทอดตำแหน่งใต้เท้าสังฆราชและการสืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิคนต่อไปของจักรพรรดินีระหว่างตระกูลเฉินเชื้อพระวงศ์เก่ากับตระกูลเทียนไห่ จึงทำให้หลัวหลัวมักถูกกันให้ออกไปเพราะไม่ต้องการลากเผ่ามารมาเกี่ยวข้องแต่เฉินฉางเซิงกับพวกที่ไม่ได้เจอหลัวหลัวมานานจึงนัดทานอาหารกันที่หอเฉิงหูแต่พอพวกเฉินฉางเซิงขึ้นไปยังหอเฉิงหูกับพบสวีซื่อจี้ บิดาสวีโหย่วหรงกับเทียนไห่เฉิงอู่ประมุขตระกูลเทียนไห่ถังซานสือลิ่วที่ไม่พอใจที่อีกฝ่ายอยู่เบื้องหลังการประลองเขาที่เป็นเจ้าของหอเฉิงหูจึงตัดสินใจปิดกิจการหอเฉิงหูชั่วคราว ทำให้เทียนไห่เฉิงอู่ไม่สามารถมาทานกุ้งมังกรสีครามที่ชอบได้เทียนไห่เฉิงอู่จึงสั่งสอนกลับด้วยการส่งคู่ประลองที่เก่งกาจเพิ่มขึ้นถึงสี่สิบคนมาท้าประลองสำนักศึกษาศาสนาหลวงในวันเดียว ทั้งซันสือลิ่วจึงแก้ปัญหาด้วยการเปิดรับศิษย์เข้าสำนักศึกษาศาสนาหลวง โดยชูข้อดีคือนอกจากจะกินฟรีอยู่ฟรีแล้วยังมีเบี้ยเลี้ยงให้ มีหอเฉิงหูเป็นโรงอาหารและได้อยู่ใกล้ชิดกับว่าที่ใต้เท้าสังฆราชคนต่อไป เฉินฉางเซิงและองค์หญิงของชนเผ่ามารหลัวหลัวตลอดจนบอกถึงฝีมือของพวกตนที่เก่งกาจได้เพราะเฉินฉางเซิงเป็นคนชี้แนะทำเอาเหล่าเด็กหนุ่มสาวที่จะเข้ามาสอบคัดเลือกต่างสนใจมาสมัครแต่เปียเทียนซิน ขั้นรวบรวมดาวที่เป็นบุตรของสองยอดฝีมือในลมฝนแปดทิศเปียย่างหงกับอูชยงปี้กับมาก่อกวนเปิดโปงยังแผนของถังซานสือเลี่ยวที่คิดใช้สิทธิ์รับมือยอดฝีมือที่มาท้าประลอง ถังซานสือลิ่วจึงตอบอีกฝ่ายกลับไปถึงเรื่องที่คิดใช้สิทธิ์มาประลองแทนเป็นเรื่องจริงและจะรับผิดชอบความปลอดภัยของศิษย์ทุกคนทำเอาเปียเทียนซินยกบิดามารดาขึ้นขู่ ถังซานสือลิ่วจึงยกตระกูลตนที่ร่ำรวยและใต้เท้าสังฆราชที่หนุนหลังเฉินฉางเซิงออกมาขู่กลับไปเช่นกันทำให้ฝ่ายตรงข้ามที่ให้เปียเทียนซินออกหน้าต้องรีบส่งคนมาพาเปียเทียนซินกลับไปวันต่อมาเมื่อมียอดฝีมือมาประลองถังซานสือลิ่วจึงนำศิษย์ใหม่ที่ได้รับการชี้แนะจากเฉินฉางเซิงออกมาประลองถึงจะพ่ายแพ้ แต่ถังซานสือลิ่วมักจะบีบให้อีกฝ่ายหยุดก่อนที่จะทำร้ายลูกศิษย์ได้รับบาดเจ็บทำให้การประลองเสี่ยงตายกลายเป็นเปิดโอกาสให้เหล่าศิษย์ได้ประลองกับยอดฝีมือเพื่อฝึกซ้อมและหาประสบการณ์แทน จนกระทั่งเปียเทียนซินจึงส่งยอดฝีมือขั้นรวบรวมดาวที่เป็นคนรับใช้ในบ้านมาก่อกวนแต่ในหมู่ศิษย์ใหม่กับมีซูโม่อีที่เพิ่งออกจากสุสานสวรรค์และเป็นศิษย์ที่ย้ายสำนักมาจากสำนักหลี่กงที่เป็นหนึ่งในหก สำนักศึกษาหลวงเข้าประลองแทนจนชนะไปถังซานสือลิ่วจึงพาซูโม่อีไปพบเฉินฉางเซิงจึงทราบว่าเผียย่างหงที่เป็นลุงซูโม่อีได้ส่งเขามาเพราะอูชยงปี้ที่เป็นป้าสะใภ้กับเข้าข้างอีกฝ่าย จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ได้บอกกับม่อวี่ถึงวิธีแก้ปัญหาของถังซานสือลิ่วถึงกับสามารถก่อกวนยังแผนก้าวต่อไปของทุกฝ่ายที่อยากจะให้เกิดเรื่องใหญ่โตมากขึ้นจนต้องหยุดชะงักลงไม่ได้เหลวไหลอย่างที่ใครๆคิด ทั้งยังให้ม่อวี่ติดตามผู้ตรวจสอบไปตรวจสอบกระบี่สั้นของเฉินฉางเซิง ผู้ตรวจสอบที่มาตรวจสอบกระบี่ของเฉินฉางเซิงบอกถึงฝักกระบี่ที่มีช่องว่างมิติขนาดใหญ่จนเก็บของได้มากมายคือซ่อนคมที่เป็นของวิเศษของตำหนักหลีกงในอดีตและกระบี่สั้นไร้ราคีของเฉินฉางเซิงเป็นกระบี่วิเศษที่มีคม จนสามารถตัดทุกสิ่งได้ก่อนกลับไป แต่ผู้ตรวจสอบกลับตรงไปพบยังจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์เพราะหน้าที่ที่แท้จริงของผู้ตรวจสอบไม่ได้มาตรวจสอบกระบี่แต่มาตรวจสอบเฉินฉางเซิงจึงบอกจักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ไปว่าเป็นคนตระกูลเฉิน หมายถึงเชื้อพระวงศ์แซ่เฉินเฉินฉางเซิงที่มีเวลาว่างจึงลงไปใต้สนามเพื่อพบมังกรดำเกล็ดน้ำค้างแข็งก่อนที่จะทราบว่า มังกรดำได้เคยใช้เลือดของมันช่วยเหลือเขาเฉินฉางเซิงที่ทราบถึงความปรารถนาของมังกรดำที่โดนคุมขังจึงพยายามจะแก้โซ่ที่ล่ามมันอยู่แต่กลับยังไม่สามารถทำลายค่ายกลที่สะกดไว้ได้จึงได้แต่ถอยกลับมา เมื่อเฉินฉางเซิงขึ้นจากสนามกับพบนางกำนันวัยกลางคนที่เป็นใบ้จักรพรรดินีศักดิ์สิทธิ์ปลอมตัวมาจึงได้ไปนั่งดื่มชาในสวนสมุนไพรกับอีกฝ่ายหญิงวัยกลางคนจึงจับใบหน้าของเฉินฉางเซิงมองดูว่า ใช่รัชทายาทเจ้าหมิงบุตรที่ตายเพราะการท้าลิขิตพลิกชะตาของจักรพรรดินีเป็นบุคคลที่คาดคิดหรือไม่แต่สิ่งที่พบกับเป็นในดวงจิตของเฉินฉางเซิงกลับมีดวงจิตของใครบางคนแอบซ่อนอยู่เพื่อรอลอบทำร้าย หญิงวัยกลางคนจึงใช้หยดน้ำชาทำลายยังดวงจิตของอีกฝ่ายทันทีที่กองชำระความโจวทงที่ใช้วิชาภูษาสีชาติแอบซ่อนดวงจิตไว้ในตัวเฉินฉางเซิงพอดวงจิตโดนทำลายก็ได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะสงสัยว่า ใครเป็นคนทำลายดวงจิตของตนด้านเฉินฉางเซิงที่ได้รับการช่วยเหลือกับมีความรู้สึกว่าพลังของดวงจิตเพิ่มขึ้นจึงอาศัยดวงจิตของตนเข้าไปสำรวจยังสวนโจวที่ซ่อนอยู่ในฝักดาบของตนทำให้พบว่า ในยามนี้สวนโจวกำลังล่มสลายสัตว์อสูรภายในกำลังรอความตายพอเขาเข้าไปช่วยเหลือยังสวนโจวจากการล่มสลายได้ทั้งยังมอบสมุนไพรให้กับสัตว์อสูรภายในรักษาก่อนที่จะไปค้นหายังทั่วทั้งสวนโจว แม้จะได้ข้าวของมากมายที่สูญหายไปในระหว่างการต่อสู้กลับคืนมาแต่ก็ไม่พบตัวของเฉินชูเจี้ยนหรือใครที่รอดชีวิตภายในสวนโจวเลยจนสุดท้ายเฉินฉางเซิงที่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดตรงไปยังตำหนักขุนพลตระกูลสวี่ เพื่อขอถอนมั่นกับสวีโยหลงแต่สวีซื่อจี้กลับไม่ยอมรับการถอนมั่นให้เฉินฉางเซิงมาถอนมั่นกับสวีโยหลงที่กำลังกลับมาจิงตูเองเฉินฉางเซิงจึงได้ขอให้ใต้เท้าสังฆราชช่วยถอนมั่นให้ ในเวลาเดียวกันหลัวหลัวก็ต้องเดินทางกลับไปยังเมืองของชนเผ่ามารเพราะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ที่จิงตูอีกแล้วเฉินฉางเซิงได้มอบอะไรบางอย่างให้กับหลัวหลัวก่อนลาจาก และก็สร้างความเหงาให้กับเฉินฉางเซิงยิ่งที่ต้องลาจากในเวลาเดียวกันก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยสวีโหย่วหรงที่กลายเป็นธิดาเทพคนใหม่ได้เดินทางกลับมาถึงจิงตูเพื่อประลองกับเฉินฉางเซิง